น้องเวฟรักต่างวัยเปิดตัวหวานใจคนใหม่หลังประกาศเลิกพี่พรคนนี้รุ่นใหญ่เหมือนเดิมโปรไฟล์ดีทำงานที่ฟินแลนด์อีก สิบเก้า วันจะได้เจอกันแล้วทำเอาแฟนคลับช็อกไปทั้งวงการก่อนหน้าเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้องเวฟได้ประกาศปิดฉากรักกับแฟนสาวต่างวัยที่มีอายุห่างกันถึง สี่สิบ ปี พี่พร เหลือสถานะพี่น้องกันเท่านั้นท่ามกลางชาวเน็ตตกใจกันใหญ่เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ยังลงคลิปหวานกันอยู่เลยหลังจากที่พี่พรและน้องเวฟคู่รักต่างวัยที่อายุห่างกันกว่า สี่สิบ ปีได้ประกาศข่าวเตียงหักเลิกรากันไปก็ทำเอาชาวเน็ตที่ชื่นชอบทั้งคู่ถึงกับเศร้าไปตามๆกันซึ่งทั้งคู่ก็ยืนยันว่าเลิกกันจริงไม่ใช่การสร้างกระแสอีกทั้งฝ่ายชายก็แง้มหัวใจว่าถ้ามีสาวคนใหม่ก็คงเป็นรุ่นใหญ่เพราะใจมันรักไปแล้วล่าสุดน้องเวฟก็ทำเอาชาวเน็ตฮือฮารับวันแม่แห่งชาติเมื่อเจ้าตัวได้โพสต์คลิปใส่เพลงรักหวานแหววพร้อมเปิดตัวหวานใจคนใหม่โดยระบุแคปชั่นว่าอีก สิบเก้า วันก็ได้เจอกันแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องเวฟเองครับงานนี้ชาวเน็ตหลายคนยอมรับว่าตกข่าวจึงเข้ามาถามไถ่ว่าได้เลิกรากับพี่พรแล้วเหรอ ซึ่งหนุ่มเวฟก็เข้ามายืนยันชัดว่าได้เลิกรากับพี่พรมานานกว่าเจ็ดเดือนแล้ว และมีคนถามอีกว่าสาวคนนี้เป็นแฟนจริงๆใช่ไหมเจ้าตัวก็ตอบชัดว่าเป็นแฟนกันโดยหวานใจคนใหม่เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในประเทศฟินแลนด์ซึ่งอีก สิบเก้า วันจะได้เจอกันหนุ่มเวฟก็ยันชัดว่าสิ้นเดือนนี้จะได้ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ให้ดูแน่นอน